ขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลังเอสะภะคะวะ ทินายโยอัญชลีกาลนิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลสเสนมารัง ทานาธิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง มาลาติเรกมภิโยจิตสาภลาติงโค ลัมปนาลวะกมังคมทาทยาคัง ขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันติงคาชวังอติมาตภูตัง ภาวากิจากรรมสนีวสุทารุณันตังเมตัมพุเสกวิธินา อิตกาก มติหาตสุดารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทิปิสังขตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง กัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยังจินจายทุตวจนังชนกายมาเจ สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนะอธิอันทภูตัง ปัญญา ปฏิปัจจริโต จิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิติง พุทเตนะเทระภุชเกนะธรรมาปยันโต
ให้มันสวดเสร็จก่อน
อิโท
ให้มันสวดเสร็จไปรออยู่นั่นเลยสวดเสร็จขอใส่เลย
ป เท ส วิธินาจิตวามุนินโท
ให้มันสวดเสร็จเข้าไป
ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง ทุกขาติติภุชเกนะสุทัตหาจังพระมังวิสุทธิสุวิมิติภกาพิจานัง ญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง เอตาปิพุทธชยมัง
ครับถ่ายแล้ว
คลัตถกาถา
ห้องนางฟ้าสัตว์ขมู
โยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันที
อันนี้นางฟ้ากำลังจะรอลำครับผมจะรอลำอยู่ครับ
หิตวา นะเนก วิวิธานิจุปัทวานิ
นะครับ
โมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิเชนะโหตุเต
อาจารย์สำเนียงไปไหนครับ
ชยมังคลัง
นี่ครับโรงทานนะครับนี่วัดศรีพนมมาศของเรา
ชยันโต โพธิยา
มีโรงทานสวยงามมากนะครับเนี่ย
มุเลสักยานังนันทิวัฒโน
อาหารข้าวกี่มีนะครับพร้อมทาน นะครับได้เลยครับผมนี่ครับ
เอ วังตวังวิชโย
โรงทานของเรานะครับมี
โห
นมจอกนมจีนนะครับเนี่ย
หิชยาสุชยมังคะเล
มาเลยครับผมได้ทุกคนอันนี้นางฟ้าของเรากล้วยทอดมันทอดโอ้ยมีทุกอย่างเลยครับเห็นไหมนางฟ้าเทพบุตรของเรา
อาปาราชิต บันลังเก สีเส ปัทวิโภคะเล
นะฮะ
อาภิเส
อาจารย์ยังพระยังไม่ได้ฉันนะ
เก สัพพพุทธานัง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
อัคคัปปโตปโมทติ
ครับผม
ทังพระมจาริสุ
นี่เป็นข้าวกี่ครับข้าวกี่เชียงคานของเรานะครับผม
ปาทักขินังกายกัมมัง
ครับ โอ้
วาจากัมมังปทักขินัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาทักขินังมโนกัมมาป
มาเลยครับผมโรงทานของเราจ้า
ณิทิเตป
โอเคนะครับ
ทักขินาปานาทักขินี
แล้วครับโรงทานเยอะแยะนะครับเลือกเอาดูคุณสุภาวดีน้อยบุงค้าไอศครีม ครับผมนี่ก็อะไรเอ่ยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่แหละครับมาแล้วอันนี้อะไรครับ โอ้น้ำลำไยน้ำผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ย สวยแล้วครับนางฟ้ากับเทพบุตรเขามาได้ทำโรงทานนะครับ น้ำลำไยสดก็มีนุ่มๆบายนุ่มๆนะครับผม นางสาวอะไรครับ สุพิญญากรฮอดมาลีนะครับ นะครับนี่ครับสวยงามมาก นี่ครับขนมจีน ขนมจีนของใครครับเนี่ยขนมจีนของใคร ขนมจีนนางฟ้าโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้คนมารับของครับผม น้องไอติมคุณยายเอี่ยมคุณตาสกลนะครับยั้งแก้วพร้อมครอบครัวนะครับไอศกรีม สุดยอดมากเลยครับผมอร่อยไหมครับ โอเคโอเคครับผมอันนี้ก็มีนะครับมี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ ปลานี่กินไม่ได้ครับถ้าไม่มีก้างผมกินไม่ได้
ถ้างั้นไป
<laughs> นี่อร่อยอร่อยนะครับเนี่ยอร่อยอร่อยปลาตั้งโกนะครับสุดยอดเลย นะครับนี่เฮียป้อมของเราบ้านตีนภูนะครับผมมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับ โอ้ยผลไม้รากไม้มีครับผม สวยงามมากนะครับน่าอร่อยน่ากินครับ อันนี้เป็นอะไรครับท่านครับผม
อันนี้ขนมครับ
โอ้ขนมขนมขนมโอ้น่ากินน่ากินใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ <laughs> ร่างกายไม่ทัน โรงทานของเรานะครับเดินเลือกได้เลยนะครับผม เดินได้เลย มาแล้วโรงทานที่ไหนอะไรนะ โรงทานสามัคคีปอเปียะ ปอเปียะนะครับโรงทานอันนี้อะไรเอ่ยสวัสดีครับคุณพี่ครับ สุดยอดขนมจีนชั้นนำครับผมสุดชั้นหนึ่งเลยสุดยอดมีสาวๆเทวดาตะลิก็มีนะครับผม ได้เลยนะครับผมนี่สุดยอดเลยข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะครับผมเรียงแถวอย่างสวยงามเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาบอกว่า คนเชียงคาน มีความรู้นะครับไม่ต้องพูดอะไรดูที่เรียงแถวก็รู้แล้วไม่เดินเป็นละเกะละกะนะครับเนี่ยดูก็รู้ก็เขามีความรู้กันนะครับผม เนี่ยโอ้ย อันนี้เขาเอิ้นยังขาวละซัง ขาวละซังอ่ะเอ้ยสุดยอดสุดยอด เอาไว้ให้ผมช่วยเลย จ้าจ้า เดี๋ยวเพชรตะแมวจัดการเดี๋ยวเพชรตะแมวจัดการ อันนี้ขนมจีนโอ้ยขนมจีนยายอารมณ์ตามีและขนมจีนน้ำยานะครับแหมคนสวยของเราเห็นไหมนางฟ้าของเรา โอ้สุดยอดไม่ธรรมดานะครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
วางได้อยู่ชั่วเขาเพิ่นมา เอาหมดแล้วเลย มา แผนกสวบ แผนกสวบ
โอ้แผนกรับประทานครับวันนี้
น้องเขาเอาไอติมมา
จ้าจ้าเอามาเลยครับมาเลยเอามาเลยเนี่ยน้องไม้ที่ลงทานโอ้เนี่ยครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับผมหลั่งไหลเข้ามาครับโรงทานของเรา อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับผม หน้าประมงนะครับหน้าประมง โอเคสุดยอดของเราเลยสุดยอดของเราสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็นางฟ้าโรงทานบ้าน เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับของสทแต้มนะครับผมโอ้ยมีคนเดียวในเชียงคานของเขานะที่เฮ็ดทุกมีทุกปีนะอันนี้ก็น้องวะคนสวยของเรา โอเคสุดยอดสุดยอด
มายังพันเตมา
โอน <coughs>
สาธุโนพันเต
เอาถวายแล้วถวายแล้ว
ภิกขุสังโฆ
จับได้เลยจับได้เลย จับได้เลยครับเนี่ย
อิมานิ
ครอบครัวตระกูลพิลากุลนี่ครับสุดยอดเลยนะครับผม
ภัตตานิ จตุปัจจยานิ
และญาติสนิทมิตรสหายครับผม
สัพปริวารานิ
นี่สุดยอดสุดยอด
ปฏิคันหาตุ
สวัสดีครับสวัสดีคร
อัมหากันเจัวะ
บ โอเคครับ
มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานันจา อายาตกานัง
อ๋อไอศครีมที่พักไทยมานี่สวัสดีครับที่รัก
เดี๋ยวเขียนให้เราหน่อย
ขอกอดที่หนึ่งก่อนฮะ
มาสิให้ลุงทานนี่เร็ว
ลงทานโอ้ยเครียดนะ
เขียนให้หน่อย
ทานอะไรจ้าทานอะไร ทานอะไร
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นโอ้ตัวนี้คนแรมนะมาทานป๊อปคอร์นนะครับผมโอเคโอเค
นะ
โอเค จ้ะมาจากที่ไหนครับ
มาจากร้านค้าหน้าบ้านยายอ้วนซอย18
อ๋อยายอ้วนซอย18ญาติผมเองนะครับผมนี่เลยครับผมนี่แหละอันนี้ก็เขาเรียก อะไรครับเนี่ย
ขนมครกค่ะ
ขนมครกคุณหนุ่มสุดยอดเลยเนี่ยคุณหนุ่มกับคุณวัชรี คุณอึ่งลูกหลานยายไหว ไม่ธรรมดาในลูกหลานยายไหวขนมครก นะครับผมเนี่ยคนมาทานก็น่ารักเห็นไหมครับเนี่ยสุดยอดเลยครับผมโอเคนะครับ ฟ้าของเราก็สวยทุกคนตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมที่จะรำแล้วนะครับผม โอ้ นางฟ้าของเราก็มาแล้วมาทำบุญนะครับผม
ลำดับที่ 1นายอภินันท์สุวรรณโพนะครับ
ทั้งเทพบุตรทั้งนางฟ้า
นายอำเภอเชียงคาน
โอเคหนึ่งสอง
ลำดับที่2นายชาวลิตเวชสวัสดิ์
โอเค ครับผม
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงคาน ลำดับที่3อันดับที่7นายยงยุทธทิพรสที่ปรึกษาจิตอาสา อำเภอเชียงคาน
โอเค
อันดับที่8 นายประยุทธ์อุ่นเท้า
เรียบร้อย
ปัจจัยนะครับ ตามลำดับที่ พิธีกรอ่านไปแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ทับซองเก่าก็ได้ทับซองเก่าได้เลยครับ ทับเลยครับ
องค์11รูป11ครับผม เดี๋ยวนะครับ พร้อมกันนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ นั่งก่อนครับ
ครับพร้อมแล้วสาธุ วาง ได้เลย
ถวายเลยครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
วางเลยจ้าวางเลยซ้อนกันเลยครับผมโอเคครับ บาป3 ครั้งครับ
ครับขอกราบขอบคุณแก่ผู้ประเคนทุกท่านนะครับที่ร่วมวางซองปัจจัยในครั้งนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยจ้า
ยังไงสนุกปะ
สนุกครับ
ครับได้เสร็จแล้วเตรียมต่อไปเตรียมตัวน้ำรับพรนะครับเตรียมตัวน้ำรับพรนะครับ พร้อมหรือยัง ครับ พร้อมแล้วกราบนมัสการนิมนต์พระพุทธเจ้านิมนต์ครับผม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปตุสังกปา จันโทนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภววันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยัจจโคดักขินานินา
สังคัมหิสุปฏิทิตา
ทีฆารตังหิตายัสสะทานะโสปะกปติ โสยติธัมโมจายันสิโต เปตานะบูชาจักตาอุลาลา บาลัญจะภิกขุนานุปรินัง
ตุมเหหิปุญญัง
ปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพ
พุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพ สังฆานุภาเวนะสัทธาโส ที ภ วันตุเต
เสร็จแล้วนะครับ รับสอง ครับกับข้าวทีนี้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง กับข้าวมาประเคนได้เลยนะครับถ้าต่อไปขอเชิญอาจารย์ไพบูลย์ครับ
ช่วงเวลาที่ว่างอยู่ขณะนี้มีหลายท่านต้องการ
ครับกับข้าว
ด้านหน้านะครับตอนนี้มีบูชานะครับ
ครับ
ด้านหน้า
เชิญครับ